คุณผู้ชมเจ้าฝุ่นละอองขนาดเล็กก่อปิกมาปกคลุมทั่วตัวเมืองเจียงใหม่แห่งเตื้อหนึ่งนะเจ้า
ครับ
ในขณะที่จุดความฮ้อนตะวานี่ปะอยู่หกสิบเอ็ดจุดหนักที่สุดอยู่ที่อำเภอแม่วางเจ้าจำนวนสิบห้าจุดด้วยกัน สถานการณ์หมอกควันและไฟป่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ตะวานี้ก็ปะว่าฝุ่นละอองขนาดเล็กปกคลุมทั่วตัวเมืองเชียงใหม่บรรยากาศขมุกขมัวเจ้าโดยที่จุดชมวิวต่างไปพระธาตุดอยสุเทพถูกหมอกควันหนาทึบเข้าปกคลุมพอบหันตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะเจ้า
ครับ
จากรายงานจุดความฮ้อนจังหวัดเชียงใหม่ จากดาวเทียมตะวานี้จังหวัดเชียงใหม่มีจุดความฮ้อนถึงหมดหกสิบเอ็ดจุดจากสิบสองอำเภอป้าว่าอำเภอแม่วางเนี่ยหนักที่สุดก็คือสิบห้าจุดเจ้า
ครับ
ตามมาด้วย อำเภออมก๋อยเก้าจุดแล้วก็อำเภอเจียงดาวแปดจุดเจ้า
ครับมีข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษนะครับเปิ้นก็บอกว่าในอำเภอเมืองเชียงใหม่ที่ตำบลช้างเผือกเนี่ยนะครับแต่ว่านี้ค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ แปดสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับส่วนที่ตำบลศรีภูมินะครับเปิ้นก็มีจุดกวดวัดตัดท่านนะวัดได้ แปดสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรตำบลสุเทพนี่นักครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรโดยคุณภาพอากาศก็จัดอยู่ในเกณฑ์สีส้มและก็สีแดงซึ่งมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับเขาพอในรูปนี่ครับไกลๆนี่ยังพอหันอยู่นะพอไกลๆเนี่ยนะเริ่มมัวเลยเนาะ
เจ้า ไก่ไปน้อยเดียวกับบะหันอะไรอย่างแล้วว่าเจ้า
โอ้ น่ากะครับ อันนี้ขนาดกล้องนี่มันปรับมาแล้วนะ
อือหือ
ถ้าพอด้วยสายตานี่จะมัวกว่านี้แหมนะครับ
แม่นแม่นแม่นเจ้า
นะเพราะฉะนั้นช่วยกันเนอะในการที่จะป้องกันนะครับพูดถึงเรื่องของไฟป่าแล้วก็จุดความร้อนต่างๆเนี่ยนะครับเขาจะหันความยากลำบากของเจ้าหน้าที่ขนาดเลยนะ
แม่นเจ้า
โอ้ในการเข้าไปดับไฟบางคนก็ประสบอุบัติเหตุบางคนก็จะต้องเสียเวียกเสียการโอ้เพราะว่า ใช้งบประมาณในการที่จะดับไฟเนี่ยหนักขนาดเลยครับแต่ว่านี้นะครับเจ้าหน้าที่ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเปิ้นนำเฮลิคอปเตอร์เลยนะครับในการที่จะขึ้นไปตักน้ำเนาะแล้วก็เอาบินไปดับไฟในแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยนะครับโดยเฉพาะจุดรอยต่อสามตำบลที่อำเภอแม่วางเนี่ยนะครับเปิ้นบอกว่ามีพื้นที่ป่าเสียหายนับร้อยไร่แล้วก็มีกลุ่มควันเป็นจำนวนนักเลยนะครับ ทางด้านเจ้าหน้าที่ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับเปิ้นก็นำเฮลิคอปเตอร์อย่างที่เราได้หันเนี่ยนะครับมีสองใบพัดก่อนเนอร์นะครับบินแล้วก็ไปดูดตักน้ำแล้วก็ที่เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยมะนาวอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อที่จะมาสนับสนุนการบินโปรย โปรยน้ำใส่จุดที่มีไฟไหม้นะครับโดยเฉพาะที่บนดอยสูงเนี่ยนะครับตัดหันก็จะเป็นป่าเต็งรังบริเวณลำห้วยอีดองหมู่ที่เก้าบ้านศพวินตำบลศพวินเขตรอยต่อของบ้านใหม่ปางเติบนะครับอยู่ที่ตำบลบ้านกาดแล้วก็บ้านสันปุเลยหมู่ที่เก้าตำบลดอนเปาอำเภอแม่วางนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนหน่วยเสือไฟที่เดินทางเข้าไปดับไฟที่ลุกไหม้หน้าผาแล้วก็เป็นแนวสันเขาสันดอยนี่เนาะเปิ้ลก็เลยใช้เวลาในการบินดูดน้ำและกับไปโปรยเนี่ยนะครับระยะทางไกลประมาณแปดกิโลเมตรก่อนนะครับหลายรอบด้วยกันนะครับเพราะว่าไฟมันลุกลามไปหลายพื้นที่เนาะ
เจ้า
ก็ดูดตักเอาไปแล้วก็ไปโปรยดูดตักเอาไปแล้วก็ไปโปรยนะครับซึ่งก็ถือว่าโอ้ทุลักทุเลเหมือนกันเนอะนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับทางบ้านเฮานี่นะตะวันนี้เปิ้ลบอกว่ามีสภาพอากาศที่แย่อันดับสามของโลกนะครับช่วงบ่ายตะวันนี่นะ
เจ้า
โอ้ถือว่าลำบากแต๊เลยนะครับ
ทางด้านนายสรัญพงษ์เลิศพฤกษ์ปลัดอำเภอแม่วางกับเผยว่าตะวานี้นะเจ้าเกิดไฟไหม้ป่าในพื้นที่อำเภอแม่วางจำนวน สิบห้า จุดตั้งแต่เวลาตีสองนะเจ้า
ครับ
ลุกไหม้ในพื้นที่อำเภอแม่วางส่วนใหญ่เกิดขึ้นในเขตป่าสงวนแห่งชาติและก็ป่าอนุรักษ์นะเจ้าขณะเดียวกันมีเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินที่เข้าไปดับไฟป่าเมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมาก็ขับรถเครื่องตกเขาเจ้าได้รับบาดเจ็บหนึ่ง้นาย
โอ ครับ
กระดูกซี่โครงหักตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงยาสันปะตองนะเจ้าปลายบปเจ้ายังมีไฟป่าในพื้นที่อำเภอดอยเต่าสิบจุดอมก๋อยเก้าจุดเจียงดาวแปดจุดฮอดหกจุดแม่แจ่มสี่จุดสันทรายสามจุดแล้วก็กระจายแหมหลายอำเภอนะเจ้าซึ่งรวมพื้นที่ไฟป่าตึงหมดก็มีหกสิบเอ็ดจุดด้วยกันนะเจ้า
ครับ